ครับนี่ก็คือหนึ่งบักอึครับ ซึ่ง สุกแล้วเรียบร้อยครับใช้เวลานึ่งประมาณ20นาทีครับ สุกร้อนๆเลยครับ พร้อมที่สินำไปเฮ็ด น้ำบักอึหรือว่าน้ำฟักทองอันมีคุณค่า และประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองครับ ซึ่งได้ กล่าวตั้งแต่ คราวที่แล้วไปแล้วครับ นอกจากในเม็ดฟักทองสิมีสารฆ่าพยาธิแล้ว คือสาร คิวเคอร์บิตินนะครับที่ฆ่าพยาธิได้พยาธิตัวตืดในคราวที่แล้วเนาะ ทีนี้เราสิมากล่าวถึง เนื้อฟักทองครับหรือเนื้อบักอึนั่นเองครับ ซึ่งมีสีเหลืองนะครับ ซึ่งในเนื้อบักอึนี่ก็ประกอบไปด้วย วิตามินซีวิตามินเอนะครับ นอกจากนั้นก็มีสารเบต้าแคโรทีนนะ ทั้ง3อย่างเนี่ยครับมีปริมาณที่สูงพอสมควรนะครับ ใน บักอึนะครับ นอกจากนั้นก็มีแป้งแล้วก็มีน้ำตาล ในผลของเนื้อบักอึเนี่ย ประมาณ 25% เลยทีเดียวครับ แต่ว่ากากใยนี่มีเพียง 1% นะครับในเนื้อฟักทองกากใยมันมีหน่อย แต่ว่ามีประโยชน์ ในด้านใน วิตามิน พวกเบต้าแคโรทีนพวก วิตามินซีวิตามินเอนะครับ ซึ่ง เฮ็ดให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งใบหน้ามีน้ำมีนวลใบหน้า มีออร่านะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของคนทั่วไปครับ บ่ว่าสิเป็น ตามตลาดนัดนะครับหรือว่าตาม ท้องตลาดสิมีน้ำบักอึวางขายนะครับเน้นบ่งบอกถึงว่าความมีประโยชน์ต่อร่างกาย ของบักอึนะครับหรือว่าฟักทองนั่นเองครับ จากนี้ไปก็สิไป พาท่านผู้ชมไปชมเกี่ยวกับ การทำน้ำฟักทองครับแบบฉบับบ้านๆฉบับของเฮาเองครับ เฮ็ดกินเอง ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ เฮ็ดกินเอง ทำเองกินเองนักเลงพอ ครับไปพ้อกับประโยชน์ จากเนื้อบักอึเลยครับผู้ใดอยากมีผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม หน้ามีออร่า ก็ให้กินน้ำบักอึเป็นประจำครับ เดี๋ยวไปติดตาม วิธีการกระทำ น้ำบักอึกันเลยครับผม ครับนี่ก็คือส่วนประกอบ ต่างๆนะครับในการทำน้ำบักอึครับหรือน้ำฟักทองนั่นเองครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ มีบักนาวครึ่งซีกครับ มะนาวครึ่งซีก น้ำตาล1ช้อนชานะครับ มะนาวครึ่งซีกน้ำตาล1ช้อนชา เนื้อฟักทอง เนื้อบักอึ ที่ผ่านการนึ่งสุกแล้วนะครับ นี่คือเนื้อบักอึ ที่เรานึ่งสุกแล้วครับ แล้วก็น้ำสะอาด นะครับ น้ำต้มสุกนะครับ จะใช้น้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกก็ได้ครับนี่ครับ1แก้วครับ นี่คือส่วนประกอบต่างๆในการทำน้ำฟักทองครับ สำหรับฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์ครับ มักเปรี้ยวครับ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ก็เลยใส่บักนาวไปครึ่งซีกครับ เดี๋ยวไปติดตาม ขั้นตอนการทำได้เลยครับ ครับ เราก็จะขูดเอาเนื้อฟักทองนะครับ ประมาณสัก1ถ้วยนะครับ เนื้อฟักทอง เขาขูดเอาเนื้อบักอึครับ อย่าให้โดนเปลือกเพราะว่ามันจะสีสันไม่น่าทานเนาะ อย่าให้ไปโดนเปลือกมันครับ เอาเฉพาะเนื้อฟักทองสีเหลืองน่าทานเนี่ยครับ ใส่เข้าไป ใส่ถ้วยครับ ประมาณ1ถ้วยนะ เนื้อฟักทองถ้วยหนึ่งครับผม เอาก็ พยายามอย่าโดนเปลือกดำๆครับ เพราะสีสันมันจะไม่ เดี๋ยวเปลือกเข้าไปแล้วมันจะบ่น่าทานครับ เอาเฉพาะเนื้อสีเหลือง สีเหลืองทองนะครับ สีเหลืองทองน่าทาน ครับนี่คือเนื้อบักอึ มีเม็ดก็เอาออกนะครับ ประโยชน์ต่างๆก็ จากเนื้อนี่แหละครับ สารทำให้หน้ามีออร่านะครับ ระบบขับถ่ายก็ดี พยายามอย่าให้โดนเปลือกครับถ้ามีเปลือกเราก็ตักออก เราทำแก้วใหญ่ๆหน่อยเนาะ นี่ครับเสาร์อาทิตย์ ก็แม่บ้านก็ลองทำดูครับ สำหรับ ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์ครับก็จะทำดื่มเองครับเพราะว่ารู้มันมีประโยชน์ก็เลยต้องทำดื่มเองครับ ดื่มน้ำฟักทองสุดยอดของประโยชน์ทำให้ใบหน้ามีออร่า ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับมีน้ำมีนวล เพราะว่ามีวิตามินเยอะแยะไม่ว่าจะวิตามิน A วิตามิน C เบต้าแคโรทีน พวก โปรตีน เล็กน้อย นะครับไขมันไม่มีนะครับ มีโปรตีนมีเกลือและ มีฟอสฟอรัสนะครับมีแคลเซียมนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับใครลองไปเปิดดูสำหรับประโยชน์นะครับผมก็ได้กล่าวไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ นำไปใส่เครื่องปั่นครับนี่ครับ ได้แล้ว นำไปใส่เครื่องปั่นครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยครับ นี่เตรียมมาแล้วเครื่องปั่นนะครับ ครับ เราก็เทเนื้อฟักทองเข้าไป นะครับ นี่ยังมีเศษเปลือกฟักทองอยู่เดี๋ยว อันนี้เอาออกไป อันไหนที่มีเนื้อเศษ เนื้อเปลือกฟักทองเอาออกนะครับมันจะไม่น่าทาน ก็จะได้ประมาณ ใส่เข้าไป1ถ้วยครับ จากนั้น เราก็บีบมะนาวนี่ครับมะนาว ลงไป ครึ่งซีก เพื่อรสชาติอัน กลมกล่อมนะครับ มะนาวครึ่งซีก เราต้องการรสเปรี้ยวนิดนึงนะครับมะนาวครึ่งซีก ต่อไปก็น้ำตาล อันนี้1ช้อนชานะครับ น้ำตาลลงไป1ช้อนชา ต่อไปก็น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกนะครับน้ำสะอาด ลงไปเลย1แก้ว เรียบร้อย ครับนี่คือหน้าตานะครับ ส่วนผสมเรียบร้อย มะนาวครึ่งซีก น้ำตาล1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับ จะเอาสีน้ำตาลหรือว่า สีขาวฟอกก็แล้วแต่ท่านนะครับ สำหรับผมไม่ชอบหวาน ผมก็เอาแค่1ช้อนชาพอให้มัน มีรสชาตินิดนึงนะครับเนาะ แต่ชอบไปทางเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนหลังจากปั่นมาแล้วครับ เดี๋ยวนำไปปั่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปั่นครับ ครับนี่คือหน้าตาของ น้ำปั่นฟักทองหรือน้ำปั่นบักอึนะครับ เนื่องจากว่ามีความเข้มข้นมากเกินไปก็เลย เติมน้ำสุกเข้าไปอีก1แก้วนะครับ เติมน้ำสุกเข้าไปอีก1แก้ว นี่ก็คือหน้าตานะครับ ก็เป็นส่วนประกอบ ฟักทองหรือบักอึ1ถ้วย น้ำ2แก้วนะครับ มะนาว ครึ่งซีก แล้วก็ น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับผม นี่คือหน้าตาของน้ำบักอึครับ จะออกสีเหลืองน่าทานทีเดียวครับ ครับนี่ก็คือหน้าตา น้ำบักอึครับ ที่เขาปั้นเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่สิ เสิร์ฟให้เจ้าของแล้วครับ เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดๆหวาน นิดนึงนะครับ โอ้ มีหยดมีหยด เราก็แต่งหน้าตามันหน่อยครับ ให้มันน่าทานเนาะมะนาวเสียบไว้ โอ้ มะนาวนี่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย <laughs> ดูไม่มีความสวยงามเลยครับมะนาว แล้วก็ อันนี้สละดอกกล้วยไม้นะครับ ไป1ดอก สละดอกกล้วยไม้ไป1ดอก เราก็วางเอียงๆหน่อยเพื่อเวลาถ่ายมาแล้วมันจะได้เห็นกล้วยไม้ สี ว่าเป็นแก้วที่น่าทานที่สุดครับ ปกติแล้วเขาจะเอาไป ต้มในน้ำเดือดต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง เขาถึงจะใส่ถุงแล้วก็บรรจุถุง นำไปขายให้กับท่านนะครับ แต่สำหรับ ท่านทำทานเองที่บ้านท่านทำดื่มเองที่บ้านนะครับ ท่านไม่ต้องผ่านขั้นตอนนี้ครับ ท่าน ต้องการความสด เช่นมะนาวสดๆนะครับ มะนาว ไม่ผ่านความร้อนนะครับ น้ำลายไหลเลยพูดถึงมะนาว <laughs> นี่ก็ทำแม่บ้านทำให้พ่อบ้านทานแล้วก็ ถือว่าเป็นสุดยอดครับ อันนี้ผมก็จะทำเตรียมไว้ ให้กับ ศรีภรรยาทานนะครับเนี่ย ไว้ดื่มนะครับเอาไปแช่ในตู้ไว้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดแต่ ภรรยาไม่ได้หยุดครับ ไป คุมสอบเด็กนะครับในช่วงของวันเสาร์ ก็ถือว่าเป็น เรามีเวลาว่างเราก็ทำไว้ให้กับ คนอื่นที่เขาไม่ได้ทำนะครับ ก็พร้อมดื่มแล้วครับตอนนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง หน้าตาน่าทานน่าดื่มน่ากิน ท่านลองไปทำดูครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็จะไม่ ดื่มให้ท่านดูนะครับเพราะว่ากลัวมันหมด <laughs> ก็ ฝากท่านผู้ ชมทุกท่านนะครับไปทำดูนะครับให้แฟนให้ลูกให้อะไรทานว่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์กัน ฝากคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยเช่นกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ